อยากตัดหวานอยากเลิกติดหวานนะหมอปอขอเวลาแค่ 3 วันเท่านั้นเองค่ะ เพราะการงดน้ำตาลเนี่ยเป็นขั้นแรกเลยนะของการที่จะรักษาเบาหวานให้หาย เนื่องจากว่าน้ำตาลเนี่ยเปรียบเสมือนกับยาพิษเลยนะร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะเผาผลาญน้ำตาลได้เหมือนคนปกติ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องลดการสะสมน้ำตาลเข้าร่างกายก่อน โดยเฉพาะอะไรที่ผสมน้ำตาลทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม กาแฟหวานมัน รวมไปถึงพวกขนมหวานต่างๆ ในขั้นตอนแรกนะเราจะต้องงดไปก่อน ลิ้นปุ่มรับรสของเราเนี่ยค่ะ มันจะรู้สึกว่าไม่อยากหวานอีกต่อไป ถ้าหากว่าเราเริ่มต้นตัดหวานได้ ขอเวลาแค่ 3 วันเท่านั้น รับรองว่าไม่เกิน 1 สัปดาห์ คุณสามารถที่จะงดของหวานตัดหวานได้เลย แล้วพอเราจะไปกินอะไรหวานๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันหวานมาก ให้เวลาร่างกายได้ปรับตัวนะคะ แล้วพอเราตัดหวานได้น้ำตาลเริ่มลงมา อาการชาอาการแทรกซ้อนอะไรต่างๆ ก็จะหายไป เป็นกำลังใจให้นะคะฮึบสู้ไว้ค่ะ